สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับ เปิดเพลงกันพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะทุกคนนะครับมาฮะตอนนี้ก็ มาช่วยนะฮะงานแต่งน้านะครับผมวันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ทุกคนตี 4 ตี 4:30นะก็ตื่นมาอาบน้ำทุกคน นี่เบก็เอาเครื่องเสียง ชุดมินิทุกคน นะฮะเอาเครื่องเสียงชุดมินิมาแห่ทุกคนนะฮะมาแห่ ช่วยนะครับทุกคนนะก็ เราก็มีทุกๆสถานการณ์นะครับ ทุกคนนะฮะบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนอากาศดีมากเลยนะฮะแถวบ้านนอก นะครับผม ยังมี หมอกนะฮะมีหมอกมีกลิ่นอายธรรมชาตินะครับ ทุกคน นะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะฮะกับน้าของครูติ๋วนะครับ ครูติ๋วเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ทุกคน อยู่โน่นนะฮะทุกคน
เปิดเพลงอย่างอื่นบ่เป็นบ่เพื่อน ถ่ายคลิปเอาฮะ
ฟังเพลงหยัง
มันต้องแย่งต้องแย่งอยู่
เอาพินเนาะ เศร้า นี่ ลูกก็ตื่นแล้วลูก
ยังไม่ตื่นนะ
ใส่เสื้อมีมามีมาแผล
หมอลำเนาะ
เป็นมาแล้วมาลูก
<laughs> หมอลำหมอลำ
มาหยอกลูกตัวเศร้าได้เนี่ย โอ้ ตาจะโดดได้เลย
แต่งตัวไม่เสร็จเลย ทำไมเขาไม่รีบ <laughs> ไอ้ก็บ้า
นะครับบอกแล้วต้องตื่นแต่ปานนี้
ไม่ถ้าเป็นบ้านอื่นนะเช้าก็คือเช้านะ
มา
<laughs> แต่เนี่ยเขาสายไง
อ๋อ
ก็นัดกันแล้วนะว่าจะมาถึงเนี่ย6 โมง
อืม มันบ่ได้ไกลกันใกล้ๆ ไปทำมาใกล้ๆนะคน <laughs> มะนาวเสือยาว
เดี๋ยวมันก็ร้อน ปวดฉี่อย่างเดียว
กินซื้อกาแฟมาเตี๋ยว
ฮะ
มีหลายขายเลย
ซื้อไหมล่ะ
อยากกินกาแฟอยากกินเอ็มร้อยนะ ฮะ แบตเบิดก่อนเด้ โอ้ มันดังดีเนี่ย ปืนหน่อยเท่านี้ แบตเบิดฟ้า บัดนี้แบตแห้งแบตเบิดเนี่ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเอามาหาหมองตัดแบตกัน ก็เสียบไปเลย
มันบ่มีดอก
ครับ
ไม่ขอนี่
อ๋อ
ไปถามมึงเนี่ยนะ ไป
มานั่งกินน้ำกินอะไรสักกันก็ได้นะครับเด้อ
อย่าง
บลูทูธนะฮะ นี่ฮะมึงมีของเสียบไฟวะ สิขอเสียบไฟมาได้เนี่ย ฮะ
เปิดหน้าก่อนเดี๋ยวมันสิบ่จือ
อืม อ๋อมีหลอดไฟ
เดี๋ยวได้กินแล้วกันแห้งแห้งจักกันแห้งกว่านี้
นะฮะ นี่วันนี้นี่คือเจ้าบ่าวของเรานะครับเนี่ยโอ้โห
ใจเย็นเอา
<laughs> ตื่นเต้นมากไหม ตื่นเต้นขนาดเลย <laughs> ครับ หาปลั๊กเสียบกัน
เอานี่ใส่แก้วให้นะ แต่ว่า เครื่องดื่มเหรอจะเข้าเนาะมันแบบโดนมันมีได้กินอยู่แล้ว กินให้เจ้าสาวอะไร
โอเคทุกคนได้ไปหาที่เสียบ ปลั๊กไฟก่อนเดี๋ยวกลัวแบตหมดนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน
เขาเนี่ยนะไปเสีย
สวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ
อยู่